โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย นำโดยท่านผู้อำนวยการ วิสารสิงห์คง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน หลักการและเหตุผล โครงการเพาะเห็ดนางรมภูฐาน เป็นการฝึกให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการดูแลรักษาขั้นตอนในการเพาะเห็ด การเก็บผลผลิต ซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง ฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ เห็นคุณค่าของงานสุจริต เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปพัฒนาประกอบอาชีพ หรือรายได้เสริม และยังเกิดความภาคภูมิใจกับผลผลิตที่ได้รับผลผลิต จากการปฏิบัติสามารถนำไปสนับสนุนกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ
โบกไสวไม่ไว้วัน สร้างเด็กไทยให้ตระการมั่นศักดิ์ศรี
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยการฝึกปฏิบัติจริง สอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และประสบการณ์ในการนำไปพัฒนาประกอบอาชีพ สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจและรู้จักประหยัด สี่ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน การดำเนินการ ผู้อำนวยการและคุณครูประชุมวางแผนการดำเนินโครงการ นักเรียนในชมรมเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบสาม คน เป็นตัวแทนนำร่องโครงการ เพาะเห็ดนางรมภูฐาน เพื่ออาหารกลางวัน มีการประชุมแบ่งฝ่ายการทำงาน โดยแบ่งออกเป็น สาม ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายเก็บผลผลิต สอง ฝ่ายเพาะเลี้ยงเห็ด สาม ฝ่ายการตลาด
แดงน้ำเงินโบกสะบัดเด่นสง่า ชาวประชาเชื่อมั่นและเลื่อมใส ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญจำใส่ใจ โรงเรียนบ้านบุ่งหวายของพ้องเรา เรียนให้